ถ้าจะพูดถึงเรื่องหลานสาวของผมแล้วก็ไม่มีใครสู้นางเอิญคนนี้ได้ครับ เพราะว่านางเอิญคนนี้นี่อายุเท่านี้นี่ซึ่งกำลังเรียนอยู่ชั้นระดับมัธยมปลายนี่ เอิญมีความสามารถมากมายโดยเฉพาะการตีขิม ตีขิมจนเป็นที่หนึ่งของโรงเรียนแห่งนี้ผมปรบมือให้หลานเอิญคนนี้มาก ผมเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ เอิญ เป็นแฝด กับอิน แต่ว่าอินนั้นหรือว่าอินตานั้นน่ะ คุณปู่ก็คือคุณพ่อของผมแกเอาไปเลี้ยง เจ้านั่นน่ะเรียนหนังสือเก่งมากเก่งระดับสอบได้เกรดจุดศูนย์ศูนย์ของห้องของโรงเรียนกันเลยทีเดียวแม้ว่าความฝันของอินนั้นจะต้อยต่ำมาก คนเรียนเก่งขนาดนี้มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นแค่เสมียนหรือว่าพนักงานบัญชีผมว่ามันไม่เหมาะไม่ควรผมเลยบอกอินว่านี่ อิน อยู่กับปู่แท้ๆนี่ปู่ก็มีเงินมีทองอยู่ น่าจะเรียนให้มันสูงๆเรียนเป็นวิศวะหญิงหรือไม่ก็เรียนเป็นคุณแพทย์คุณหมอไปเลยเพราะว่า ปู่หรือว่าพ่อเนี่ยของผมเนี่ย ก็เป็นคนมีที่ไร่ที่นามีทรัพย์สินสลิงคารสามารถที่จะส่งให้ลูกหลานเรียนหนังสือได้สบายแต่ไม่ล่ะครับ อินกลับใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาสามัญชอบอยู่ไร่อยู่นาอยู่ป่าอยู่เขาเพราะว่าปู่หรือว่าคุณพ่อของผมเนี่ยแกก็มีที่ไร่ที่นาอยู่ประมาณสิบกว่าไร่ซึ่งก็ปลูกกอไผ่ปลูกต้นกล้วยปลูกอ้อยปลูกนั่นปลูกนี่สารพัดหลานอินนี่ก็ช่างเอาใจปู่ซะจริงๆขยันทำการเกษตรนั่นนี่นู่นในขณะที่การเรียนของอินนั้นไม่เคยตกต่ำเลยสมิหนำ อินคนนี้ก็ใฝ่ฝันอยากจะเป็นแค่พนักงานบัญชี อยากจะมีเงินซื้อบ้านเล็กๆสักชั้นเดียวอยู่แบบสมถะใช้ชีวิตแบบต่ำเตี้ยเรี่ยดินไม่สมกับที่ร่ำเรียนเก่งขนาดนี้ทำไมทำไมถึงมีความใฝ่ฝัน แบบธรรมดาสามัญนักก็ไม่รู้ ปู่ของผมบอกว่าดีแล้วล่ะที่หลานน่ะมันไม่ทะเยอทะยานอยากที่จะทำงานแล้วก็เก็บเงินสร้างบ้านชั้นเดียวเล็กๆอยู่แบบพออยู่พอกินเขาเรียกกันว่าอยู่แบบพอเพียงอยู่ตามอัตภาพแสดงว่าหลานอินนี่คิดดีแล้วแกอย่าจะอย่าเด็ดขาดอย่าไปเอาสมองชุยๆใส่เข้าไปให้หลานเนี่ยมันมีความคิดฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมนั่นนี่นู่นเด็ดขาดเองจำไว้พ่อของผมบอกกับผมอย่างนั้นผมก็ว่าเออเอาเอาเอาเถอะถ้าอินจะใฝ่ฝันอยากจะเป็นแค่พนักงานบัญชีก็ไม่เป็นไร ในค่ำคืนนั้น บังเอิญหรือว่านางเอิญของผมนี่ก็เกิดอาการปวดท้องมาอย่างรุนแรง ผมนี่เลี้ยงเอิญมาแต่เด็กนะสำหรับเอิญเนี่ยไม่ใช่อิน เอิญอยู่กับผม เอิญเรียนหนังสือไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยได้เรื่องครับ เรียกว่าวิชาอะไรอะไรก็สอบได้ประมาณแค่ผ่าน เกรดแค่สองจุดกว่าๆเท่านั้นเอง แต่เอิญเนี่ยมีความใฝ่ฝันอยากจะทำงานสูงๆเงินเดือนเยอะๆเอาล่ะสิครับ ที่นี้ที่มันมีปัญหาก็คือเอิญเนี่ย ชอบเที่ยวเวลาผมไม่อยู่ชอบใส่กระโปรงสั้นๆหรือไม่ก็กางเกงขาสั้นเสื้อกล้ามเป็นชุดค่อนข้างยังไงล่ะมันดูไม่งามไม่เหมาะไม่ควรสำหรับสายตาของผู้ใหญ่อย่างผม สมิหนำนาถ้าหากว่าผมไปสังสรรค์กับเพื่อน เอิญก็ออกจากบ้านไปเที่ยวกับเพื่อนมีเพื่อนผู้หญิงมารับแล้วก็กลับดึกดึกดื่นดื่น ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีเพื่อนผู้ชายไปด้วยหรือเปล่าในที่สุดผมก็เคยถามหลานว่าเอิญ เวลาไปเที่ยวกลับดึกดึกดื่นดื่นเนี่ยที่เห็นมีแต่เพื่อนผู้หญิงมาส่งเนี่ยมันมีเพื่อนผู้ชายไปร่วมด้วยหรือเปล่า อืมเอิญสายหน้าบอกว่าไม่มีไม่มียังไงก็ไม่มี จนบางครั้งฟ้าสางกระจ่างตาแล้วค่อยกลับมาบ้านก็มีเอาล่ะสิคราวนี้มันไม่ดีไม่งามแน่สำหรับสายตาคนแก่อย่างผมเออเกิดว่าเกิดท้องเกิดไส้อะไรขึ้นมาจริงๆเนี่ยปู่ของปู่ปู่ของเอิญหรือว่าของอินหรือว่าพ่อของผมเนี่ยเล่นงานผมแน่ๆหาว่าเลี้ยงหลานไม่ได้เรื่องในที่สุดค่ำคืนนั้นผมเลยตัดสินใจแอบซุ่มอยู่ใต้กอไผ่แอบซุ่มมองดูในค่ำคืนนั้นผมโกหกว่าผมจะไปสังสรรค์กับเพื่อนจริงๆแล้วผมไม่ได้ไปไหนผมแอบแอบดูอย่างเดียว ว่าหลานสาวของผมนี่มันไปเที่ยวกับใครบ้างเพื่อจะสืบเสาะหาความเป็นจริงในที่สุดก็เห็นกับตาเห็นคาตานี่แหละครับ เธอออกไปเที่ยวกับเพื่อนผู้หญิงและก็ ไม่มีเพื่อนผู้ชายไปด้วยเลยเอาล่ะสิครับแสดงว่าผมนี่คิดมากผมตัดสินใจ เอาละ ยังไงยังไงก็ขอจ้อง แอบมองตอนกลับมาอีกรอบหนึ่งว่าจะมีเพื่อนผู้ชายมาส่งด้วยหรือเปล่าในที่สุด ปัญหาก็เฉลยขึ้นจริงๆครับ เพื่อนผู้ชายมีมาส่งจริงแต่ว่ารออยู่ปากซอยโน่นไม่ยอมเข้ามาปล่อยให้เพื่อนผู้หญิงอีกคนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์มาส่งเอิญที่หน้าบ้านผมผมเห็นคาตาคราวนี้แหละครับ มันเป็นเรื่องแน่นอนเลย เพราะว่าไปเที่ยวกับเพื่อนผู้ชายแต่เอาเพื่อนผู้หญิงไปด้วย เพื่อให้เพื่อนผู้หญิงเนี่ยทำท่ามารับแล้วก็มาส่งเฉยๆเพื่อให้ผมตายใจ ผมไม่ยอมเชื่อแล้วครับ ผมไม่ได้โง่ให้หลานผมหลอกขนาดนั้น วันรุ่งขึ้นฟ้าสาง ผมตัดสินใจเรียกเอิญมาคุยว่าเนี่ย ลุงเห็นกับตาจะมามดเท็จไม่ได้ว่าไม่มีเพื่อนผู้ชายไปเที่ยวด้วยกัน ให้เพื่อนผู้หญิงนั่นทำท่ามารับมาส่งเฉยๆทำอย่างนี้ได้ยังไงโธ่ เอิญกราบเท้าของผม โธ่ลุง เอิญเอิญผิดไปแล้ว ต่อไปเอิญจะไม่ทำอย่างนี้อีก เอิญจะกลับตัวใหม่ ในที่สุดหลานผมก็ทำได้จริงๆครับ เธอเลิกเที่ยวโดยเด็ดขาดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา